สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่มีนาสะใภ้ตุรกีค่ะ ตัวนี้เอามาลงให้ตามสัญญาแล้วนะคะ ว่าจะเอามาลงเพจให้ แต่ว่าจะเอาไปลง YouTube ให้ด้วยเลย เพราะว่ามีน้องๆหลายคนเขียนขอมาว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ Facebook ให้ลง YouTube ให้ด้วยได้ไหม ก็จะเอาไปลงให้ด้วย เป็นขนมปังค่ะ ข้าวโอ๊ตนะคะ แต่ว่าไม่ใส่ยีสต์สำหรับคนแพ้ยีสต์ทานได้ หรือว่าเป็นสูตรเร่งด่วน เตรียมแค่ 5 นาทีเท่านั้นเอง เนื้ออร่อยค่ะ ออกมาเป็นเนื้อขนมปังปกติเลยที่ผสมธัญพืชเข้าไปข้างใน ใครอยากจะผสมอะไรก็ได้ หรือว่าอยากใส่ไส้อะไรก็ได้ ทำเป็นเพลนๆแบบพี่ก็ได้ กินเป็นอาหารเช้าก็ดี หรือว่าเป็นอาหารว่างก็ได้ ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำยังไงกัน ไปเลย ใช้ข้าวโอ๊ต เป็นขนมปังแบบเร่งด่วน ข้าวโอ๊ต 3 ช้อนโต๊ะ ข้าวโอ๊ตค่ะ ที่ตุรกีเรียกยูลาฟ เป็นธัญพืชนิดนึงวันนี้นะงาขาว 1 ช้อนโต๊ะ แค่นี้พอ ใส่เยอะเดี๋ยวน้องไม่กิน <laughs> เดี๋ยวน้องจับได้ว่ามีธัญพืชอยู่ข้างใน ปั่นนะคะ ปั่นทุกอย่างให้เข้ากัน ปั่นให้เป็นแป้ง พี่จะปั่นให้เขาเหลือกากหน่อยนึง คือแบบอยากให้แบบได้เป็นกากๆหน่อยอะเป็นแบบนี้ ไป วันนี้ใช้ถ้วยตวงให้นะคะ ไม่ใช่ คราวนี้ใช้ถ้วยตวง ถ้วยตวงเนี่ยครึ่งถ้วยตวง พี่จะใช้ตัวนี้หมดเลย ตวงของเหลวใช้ตัวนี้ตวงแป้งเหมือนกัน แต่ว่าใครจะใช้เป็นแก้วใหญ่ก็ได้ แก้วน้ำธรรมดา แก้วน้ำเล็กก็ได้ ใครใช้แก้วไหนตวงของเหลวก็ใช้แก้วนั้นตวงแป้ง เรื่องไข่ไม่มีปัญหา เรื่องไข่พี่ใส่ฟองเดียว นี่แจ็คพอตแตกไข่เหลือใบเดียวทำยังไง ไข่เหลือใบเดียวก็ใช้ใบเดียวค่ะ พี่ใช้ไข่เบอร์2เหมือนเดิม ไข่เหลือใบเดียว อย่างนี้ เอาไว้ทาหน้าขนมปังหน่อยนึง จกมาหน่อยนึงนี่ จกมานิดเดียวจริงๆนี่ ไม่มีปัญหา นี่ค่ะ นี่คือชีวิตแม่บ้านนะ ขี้เกียจออกไปซื้อ น้ำมันพืชหรือเนยละลายเศษ1/3ถ้วยตวง โยเกิร์ตครึ่งถ้วยตวง โยเกิร์ตจะทำให้ขนมปังเนื้อเบาขึ้น ตัวนี้เป็นแบบเค็มนะคะ ไม่ใช่เป็นแบบหวาน ใครอยากได้เป็นแบบหวาน ก็เติมน้ำตาลทราย พี่เติมเกลือ เติมเกลือไปครึ่งช้อนชา เติมไป1ช้อนชาก็ได้ คือแล้วแต่ชอบเค็มแบบไหน ถ้าธัญพืชเราเค็มอยู่แล้วเราก็ไม่ต้อง คนทุกอย่างให้เข้ากัน เติมผงฟูลงไป 10 กรัม ใช่ 10 กรัม ตุรกีเนี่ยค่ะ 10 กรัม หรือ1ช้อนโต๊ะได้ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งได้ ใส่ธัญพืชที่เราปั่นลงไป ใช้แก้วใบเดิม ตักแป้ง 1นี่ครึ่งถ้วยตวงแล้วนะคะ ครึ่งถ้วยตวง 2 เป็น1ถ้วยตวงแล้วนะ พี่ใช้แป้งไปทั้งหมด1ถ้วยตวงครึ่งนะคะ1ถ้วยตวงครึ่ง หรือถ้าใครใช้เป็นแก้วเล็กก็จะเป็น3แก้ว ถ้าแป้งใครเหลวไปนะคะ จะใส่เพิ่มก็ได้อีกครึ่งถ้วยตวง เสร็จแล้วค่ะ ก็ได้อย่างนี้ จะนุ่มๆแบบนี้ แค่นี้เอง ใครอยากจะปั้นเป็นแบบก้อนกลมๆก็ได้ ก้อนลีๆก็ได้ค่ะ คือเป็นแบบขนมปังธรรมดาก็ได้นี่ ไม่ต้องกลัวปั้นแล้วเขาก็จะแตกๆแบบนี้ไม่มีปัญหาวางลงไป เดี๋ยวเราจะทาไข่ เอาไข่ผสมน้ำค่ะ ผสมน้ำหรือนมก็ได้ ก่อนอื่นทาไข่ก่อนก็ได้ หรือจะทาไข่ที่หลังก็ได้แบบนี้ ทาไข่ที่หลังพี่ว่ามันยากพี่ลืม ทาไข่ให้ทั่วทุกอันเลยนะ แล้วค่อยใส่ไส้ เอามือกดลงไปแบบนี้ คิดอะไรมาก ใครกลัวชีสไหมนะ ใส่ชีสที่หลังได้ ใส่ชีสลงไปแบบนี้ ใส่ทุกสิ่งทุกอย่างตามต้องการกดลงไปด้วยนะ กดลงไป ใส่ไป จุ๊บ เสร็จ พอแล้วค่ะ ใส่ชีสแค่นี้ เหลืออยู่ไว้3ก้อนเป็นขนมปังธรรมดาเนาะ เอาไว้กินกับแยม ตัวนี้เอาไว้กินกับพวกแยม พวกครีมชีส พวกอะไรอย่างเงี้ยอาหารเช้า เดี๋ยวไปอบกันค่ะ ที่ไฟ 180 องศานะ กี่นาทีเดี๋ยวมาดูกัน แอบโรยผักค่ะ ใครจะโรยผักชีโรสแมรี่หรืออะไรก็ได้ มันก็จะทำให้ดูมีสีสันขึ้น เห็นไหม ดูดี ถ้าใช้เตาอบธรรมดานะคะ ก็จะประมาณ 20-25 นาที แต่ว่ามันขึ้นอยู่กับขนาดของขนมปังด้วย อาจจะ 15-20 นาทีแล้วแต่เลย สังเกตได้ว่าตัวนี้สูตรจะคล้ายๆกับพิซซ่ากระทะ เพราะฉะนั้นน้องๆสามารถทำในกระทะได้ แต่ว่าใช้ไฟอ่อนนะคะ คืออ่อนเลย แล้วก็ค่อยๆทำไปจนเขาแบบข้างล่างเขาสุก และข้างบนเขาค่อนข้างที่จะสุกเท่านั้นเอง หม้อทอดไร้น้ำมันก็ทำได้ ก็คือลดไฟลงมาประมาณ50 องศา หรือว่า เขาเรียกว่าอะไร หม้ออบลมร้อนก็ทำได้ ใครเคยอบแบบไหน อบแบบนั้นนะคะ อย่างพี่อบ 180 องศา น้องๆอาจจะอบประมาณ 120 160 คือมันอยู่ที่ขนาดเตาของเราด้วยนะ เราจะต้องรู้ใจเตาของเราเอง อร่อยนะคะ ตัวนี้มีรสชาติธัญพืชและรสชาติเหมือนขนมปัง เลย ยังไงฝากไว้นะคะ ตัวนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ